สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับสาวกอย่าหาข่าววันนี้ผมก็จะพาไปรายงานราคายางพาราประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 อันดับแรกจะพาไปดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้ 43.00 บาท สำหรับส่วนต่างวันนี้ก็คือราคายังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 40.00 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 45.68 บาท ปรับตัวลดลงมาที่ 0.43 ราคาท้องถิ่น 42.68 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 47.12 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.25 ราคาท้องถิ่น 44.12 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 41.00 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.20 ราคาท้องถิ่น 38.00 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.50 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.10 ราคาท้องถิ่น 17.50 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.54 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.12 ราคาท้องถิ่น 19.54 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 26.65 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.11 ราคาท้องถิ่น 23.65 บาท และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 30.78 บาท ปรับตัวลดลงมาที่ 0.12 ราคาท้องถิ่น 27.78 บาท นั่นเองสุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ